วิจารณ์ Special Tourist Visa วีซ่าท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีไว้ให้นักท่องเที่ยว จริงๆอ่ะชื่อวีซ่าเนี่ยเขาก็บอกอยู่เนาะออฟก็ลืมไป STV เนี่ยเศรษฐีวีซ่า เศรษฐีวีซ่า วีซ่าของเศรษฐี คือวีซ่าชนิดเนี่ยจากที่ออฟตีความมีไว้ให้นักลงทุนครับ ทำไมไม่ชื่อ Investor Visa ล่ะ ทำไมชื่อ Special Tourist Visa ชื่อมันมีคำว่า Tourist เนี่ยแต่ว่าคนมาจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวแน่ๆ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวจะมาด้วยวีซ่าชนิดเนี่ยมันก็พอทำได้นะ เพียงแต่ว่าใช้เงินเท่าที่คำนวณเบ็ดเสร็จอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 200,000 ถึง 300,000 บาทสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะอยู่ในประเทศไทยประมาณ 9 เดือน ก็คือเขาให้อยู่ได้ 3 เดือนก่อน 90 วันเสร็จแล้วก็ต่อได้อีก 2 รอบรวมแล้ว 9 เดือน ซึ่งมันยากมาก อันเงื่อนไขนี้เนี่ยคืออันนี้ก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ของสถานทูตไทยในออสเตรเลียนะ ซึ่งวันที่พูดเนี่ยเขาอนุญาตให้คนออสเตรเลียนเนี่ยสามารถขอ Special Tourist Visa มาได้ คือทำเป็นอนุญาตไปงั้นแหละ แต่ว่าถ้ามาดูเงื่อนไขจริงๆแล้วเนี่ย เงื่อนไขโหดมากก็คือว่าประเทศเราเนี่ยนะก่อนหน้านี้เราก็อยากจะขายห้องพัก Alternative State Quarantine ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ยังอยากจะขายประกัน แล้วตอนนี้เราก็ยังอยากจะขายอสังหาด้วย คือเงื่อนไขเฉพาะสำหรับวีซ่าชนิดนี้เลยก็คือ เขาจะต้องมีการยุ่งเกี่ยวอะไรกับอสังหาคือที่อยู่อาศัยในเมืองไทย เป็นเงื่อนไขหนึ่งของวีซ่าชนิดนี้ อสังหาที่พูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโด คือที่วีซ่าชนิดอื่นเขาไม่มีให้ทำแบบนี้เลย ก็คือว่าเอาที่แน่ๆเลยนะ เขาจะต้องมีโฉนดคอนโด หรือมีสัญญาเช่าซื้อคอนโดที่กำลังผ่อนอยู่ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ไหนอ่ะเขาจะมีไอ้สัญญาเช่าซื้อคอนโดไอ้โฉนดคอนโดเนี่ย ซึ่งของพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าใช้เงินน้อยๆนะ แล้วมันมาเป็นเงื่อนไขของวีซ่านี้เนี่ย มันก็แสดงว่าเขาบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นนักลงทุน เพราะว่าคนที่จะได้ผลประโยชน์เต็มๆจากวีซ่านี้ก็คือคนที่เขาได้มีการเก็งกำไรหรือมีการลงทุนในอสังหา คือคอนโดหรือว่าเป็นบ้านในประเทศไทยเอาไว้ประจำ ซึ่งเขาจะมีของพวกนี้อยู่แล้ว ก็ถามว่าเวลาเราจะไปซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดหรือจะไปเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทำจากนอกประเทศได้ด้วยหรือ ถ้าตอนนี้เขาอยู่ออสเตรเลียแล้วเขาจะมาทำอะไรกับอสังหาในไทยได้ยังไงกัน ยกเว้นว่ามันมีนายหน้าที่ไปอยู่ในประเทศออสเตรเลียที่ประมาณว่าเป็นนายหน้าผ่านทางรัฐบาลหรือเปล่าที่ให้สามารถไปซื้อขายที่ตรงนั้นได้อะคือมันต้องมีการเจอตัวไง แล้วโดยปกติเราก็ต้องไปเจอกับเจ้าของหรือใครที่จะขายใช่ไหมแล้วก็มีการเซ็นสัญญากันใช่ไหม แล้วเขาจะไปเซ็นยังไงอะนอกจากว่ามันมีนายหน้าอยู่ที่นั่นอะแล้วก็เขาบอกว่าประเทศไทยก็จะขายประกันด้วย ก็เพราะว่าต้องซื้อประกันถึง2อย่างเลยนะ คือประกันอันแรกเนี่ยคือประกัน long stay ดันมาบังคับในวีซ่านี้ด้วย ประกัน long stay เนี่ยเป็นประกันที่ประเทศไทยเนี่ยตั้งขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ปี 2019 เนี่ยพอดีเคย search ข่าวแล้วก็ไปเจอว่าเขากำหนดให้ชาวต่างชาติที่จะขอวีซ่าเกษียณ Non Immigrant OA OX เนี่ยจะต้องมีประกัน long stay ซึ่งราคาเนี่ยเดี๋ยวดูราคา จริงๆแล้วมีบริษัทเดียวเท่านั้นแหละที่ยอมบอกราคามา แต่ว่าบริษัทอื่นๆนั้นไม่ได้บอกราคาเลย จะต้องติดต่อกับบริษัทเท่านั้นเพื่อที่จะให้ข้อมูลแล้วเขาถึงจะยอมให้ราคามา แต่บริษัทนี้เขายอมบอก แล้วก็นี่ประกัน long stay นะไม่ใช่ประกันโควิดนะ ราคาก็จะแตกต่างกันแล้วแต่อายุใช่ไหมยังดูสิ ต้องสตาร์ทที่ 15 ด้วยนะ แสดงว่าอายุน้อยกว่า 15 ซื้อไม่ได้ แล้วก็ราคาขั้นต่ำสุดก็ 23,000 ละแต่นะอันนั้นของเด็กนะ ถ้าเกิดอายุเนี่ย 31ถึง40 ก็ 28,000 41ถึง50 34,000 เนี่ยยิ่งอายุเยอะยิ่งแพงนี่ อายุ 50ถึง60 ก็ 46,000 แล้วก็ 61ถึง70 ก็ 65,000 71 ขึ้นไปซื้อไม่ได้ เป็นการต่ออายุเท่านั้นเอง ก็ 86,000 โอ้โห นี่คือประกันอย่างหนึ่งนะ คือปกติอะสมัยก่อนคือชาวต่างชาติที่ขอวีซ่าเกษียณเนี่ยไม่ต้องซื้อประกัน แต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีนโยบายนี้ต้องซื้อประกันด้วย เราบอกว่าเราอยากจะส่งเสริมให้อะไรเกี่ยวกับภาคธุรกิจโรงพยาบาลหรืออะไรของเราเนี่ยนะแล้วเราก็ได้จังหวะมาใช้กับเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่อันนี้อันเดียวนะ ประกันโควิดด้วยนะ ประกัน long stay ที่ออฟพูดเมื่อกี้เนี่ยเอาไว้มาขอวีซ่า STV นี่ แต่พอได้วีซ่า STV แล้วอ่ะมีแค่วีซ่านี้ก็ยังมาไม่ได้นะ จะต้องเอาวีซ่าเนี่ยพร้อมกับประกัน พร้อมกับใบจองโรงแรม Alternative State Quarantine พร้อมกับตั๋วเครื่องบินไปขอ COE ก็คือ Certificate of Entry ที่จะเป็นใบอนุญาตเข้าประเทศไทยอีกด้วย ซึ่ง COE เนี่ยขอเรียก COE แล้วกันนะ ใบอนุญาตเข้าประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีประกันโควิดด้วย นี่คือราคาประกันโควิด ซึ่งในเนี่ยเขาแนะนำเป็นเจ้าหนึ่ง สังเกตว่าเมื่อกี้ก็มีประกัน long stay ไปแล้ว นี่มีประกันโควิดด้วยนะ เอาเดี๋ยวมาให้ดูยืนยันก่อน นี่นะครับ มันจะดูจางๆนิดนึงเนี่ย ก็คือเพิ่มเติมจากประกันสุขภาพ ผู้สมัครจะถูกร้องขอให้มีประกันโควิด-19 ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีวงเงินขั้นต่ำ 100,000 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,200,000 ขึ้นไป คือไม่ใช่ราคา 3,200,000 นะ เป็นวงเงินคุ้มครอง ตัวประกันเนี่ยก็คือ เดี๋ยวให้ดูราคาอีกทีหนึ่งก็คือหลักหมื่นนั่นแหละ และดันมีแนะนำด้วยว่ามีบริษัทไหนบ้างที่แนะนำเนี่ยออฟก็ไม่รู้ว่าหมายถึงไงบริษัทอื่นไม่ได้หรือไงหรือเงี้ยให้ดูราคาคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้เลยเห็นป่ะ รู้สึกจะราคาพอๆกันเลย ก็ถ้า40อัพเนี่ยก็เนี่ย 35,000 40,000 เนี่ยไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ อายุเยอะก็ราคา 60,000 80,000 อย่างเงี้ยอายุแบบ61ถึง65ก็ 60,000 66ถึง70ก็ 82,000 71ถึง75 120,000 คือที่เขาบอกว่าจะต้องมีเงินสัก 200,000 เนี่ยคือเป็นประกันฟาดไปแล้ว 70,000 นะนี่คือกรณีที่เขาอายุประมาณ 45ถึง50 นะใบที่น่าจะมีกำลังพอจะมาได้เนี่ยนะ <laughs> แค่ประกัน2อย่างรวมกันเนี่ยนะก็ประมาณ 70,000 ถึง 90,000 แล้วนะแล้วที่พัก Alternative State Quarantine ไว้สำหรับกักตัว 14 วันอีกเนี่ยจริงๆมันมีที่ประมาณ 27,000 ถึง 33,000 ก็มีแต่ว่าเต็มเร็วฉะนั้นออฟตีเป็นว่าเขาจะใช้ประมาณ 40,000 แล้วกันที่พักกักตัวเนี่ยนะ14 วันเนี่ยนะก็คือเราขายทั้ง ASQ Alternative State Quarantine เราขายประกัน2อย่างคู่กันเลยนะก็ฟาดไปแสนต้นๆแล้วใช่ป่ะเกือบแสนหรือแสนต้นๆแล้วอะแล้วก็อีกอันนึงคือเราขายอสังหาด้วยนี่คือเป็นหลักฐานการเงินของวีซ่าชนิดนี้ที่ประเทศเราต้องการคือมีแบ่งเป็น2กรณีกรณีแรกคือถ้ามีไอ้นี่นะอย่างใดอย่างหนึ่งใน2ข้อนี้นะไม่ต้องมีหลักฐานการเงินอื่น เอาอันใดอันนึงอย่างแรกคือโฉนดคอนโดแล้วใครจะมาซื้อคอนโดของประเทศไทยในขณะที่อยู่ต่างประเทศได้ถ้าไม่ใช่ว่าเขาเคยมาซื้อในไทยไว้แล้วก็ต้องมีนายหน้าอยู่ต่างประเทศใช่ไหมนี่คือเราก็จะขายคอนโดให้คนต่างชาติหรือยังไงหรืออีกแบบนึงก็คือจะต้องมีสัญญาเช่าซื้ออ๋อไม่ได้บอกคอนโดแต่เช่าซื้ออสังหาอาจจะเป็นบ้านก็ได้ละมั้งที่เคยผ่อนไปแล้วอย่างน้อย2งวดเอาก็ไม่รู้ว่างวดหนึ่งมันผ่อนไปเท่าไหร่นะคือทำไมจึงเป็นเงื่อนไขในการขอวีซ่า อันนั้นก็คือข้อหนึ่งถ้ามีข้อเมื่อกี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องนะที่จะพูดต่อไปนี้ก็ไม่ต้อง แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้มีโฉนดคอนโดหรือเขาไม่ได้มีสัญญาเช่าซื้อที่ผ่อนไปแล้วอย่างน้อย2งวดเนี่ยนะเขาก็จะต้องมีอันนี้ก็คือจะต้องเป็นการรวมกันระหว่างหนึ่งก็คือบัญชีเงินฝากประมาณ 600,000 ละกันอันนี้แต่ละประเทศไม่รู้จะเท่ากันหรือเปล่านะอย่างของออสเตรเลียก็ต้องมีเงินนอนนิ่งอยู่ในบัญชีต่อเนื่อง6เดือนเนี่ยก็คือ 600,000 บาทและคือมีบัญชีเงินฝากอย่างเดียวไม่พอและต้องมีพวกนี้อย่างใดอย่างหนึ่งด้วย เอา2ข้อนี้ก่อนก็คือเกี่ยวกับอสังหาเหมือนกันจะต้องมีสัญญาเช่า มีสัญญาเช่าที่ครอบคลุมระยะเวลาที่เขาอยู่ซึ่งจะต้องมีข้อมูลของผู้ให้เช่า contact detail เนี่ยและต้องมีหมายเลขเสียภาษีของผู้ให้เช่าถ้างั้น Airbnb หมดสิทธิ์หรือยกเว้นว่าเราไป หมายถึงว่า Airbnb ก็คือที่เราสามารถขอเช่าแบบเป็นรายวันหรือรายเดือนได้ผ่านทางเว็บ Airbnb นะยกเว้นแต่ว่าเราเช่ากับเขาไปแล้วแล้วก็ยังไงอะขอเขาเหรอคือมันจะต้องมาในรูปแบบไหนอันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นคนไทยที่จะให้ข้อมูลติดต่อกับหมายเลขเสียภาษีเนี่ยคือให้มายังไงให้สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เขียนเบอร์ติดต่อมาอย่างนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องมาในรูปแบบไหนนะคือต้องเป็นสัญญาเช่าอ่ะที่ครอบคลุมนะ สมมุติว่าบอกว่าแจ้งว่าจะมา90ใช่ไหมกักตัวไปแล้ว14-15 วันนะ แล้วก็เวลาที่เหลืออีกประมาณ75วันเนี่ยก็คือจะต้องมีหลักฐานที่อยู่พวกนี้เบื้องต้นคือ14วันแรกเป็นที่พักกักตัวก่อนแล้วก็วันที่เหลืออีก75วัน76วันเนี่ยก็จะต้องมีที่อยู่ต่อ <laughs> ไม่ได้อิสระทั่วไทยนะมีที่อยู่ต่อถ้าเป็นสัญญาเช่าเนี่ยอย่างหนึ่งกับคู่กับ statement ธนาคารหรือถ้าไม่ใช่สัญญาเช่าเฉยๆก็อาจสัญญาเช่าซื้อที่ยังผ่อนไม่ถึง2งวดก็คือข้อ 9.3 นี้ถามว่าอยู่ต่างประเทศมันจะไปทำสัญญาเช่าหรือเช่าซื้อได้ยังไงแล้วก็ถ้าเกิดเขาอยู่แค่แป๊บๆเนี่ยอยู่แค่เดือนหนึ่งหรือ2เดือนเนี่ยคือถ้าเกิดใครเช่าห้องอยู่เนี่ยก็คงรู้ว่าคนให้เช่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะให้เช่าแค่แป๊บๆใช่ไหม หรืออันนี้คือเขามีข้อนี้กันคอรหาไว้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การไปเช่าเนี่ยนะก็จะต้องมีใบจองโรงแรมที่จ่ายแล้วอ้อเนี่ยพวกนี้เขาใช้คำว่า fully paid เลยนะก็คือจ่ายไปหมดแล้วด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาแค่ใบจองนะก็คือเนี่ยจะต้องมีหลักฐานที่จ่ายไปหมดแล้วค่าโรงแรมระหว่างที่อยู่ในประเทศไทยก็คือไม่ต้องอสังหาก็ได้ไม่ต้องมีสัญญาเช่าก็ได้ค่าโรงแรมก็ได้แต่ต้องจ่ายไปหมดแล้วนะเอาแค่ใบจองเฉยๆไม่ได้นะปกติเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราเอาแต่ใบจองก็ได้เราไปจ่ายที่โรงแรมใช่ไหมแต่อันนี้คือต้องมีใบที่จ่ายไปหมดแล้วอะซึ่งในระยะเวลาที่ครอบคลุมกับเวลาที่เขาอยู่อะที่เหลืออยู่กี่วันอะก็เอาเท่านั้นแล้วก็มีข้อมูลการติดต่อของโรงแรมแล้วก็มีหมายเลขเสียภาษีด้วยซึ่งเวลาเราไปจองโรงแรมที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ได้บอกหรอกว่าหมายเลขเสียภาษีของโรงแรมนี้คืออะไรก็หมายความว่าจะต้องให้โรงแรมออกตรงนี้มาด้วยหลังจากที่จ่ายมาหมดแล้วซึ่งค่าโรงแรมเนี่ยออฟตีว่าสมมติเขาอยู่คืนละพันนะโรงแรมถูกๆหน่อยอ่ะแล้วอีก75คืนใช่ป่ะคืนละพันก็ 75,000 แล้วอ่ะเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าตัว ASQ โรงแรม 14-15 คืนแรกก็ฟาดไปประมาณสัก 40,000 กว่าบาทใช่ไหมแล้วก็โรงแรมอีก75วันที่เหลือเนี่ยอีกคืนละพันสมมุติถ้าเกิดค่าโรงแรมแพงกว่านี้ก็ยิ่งมากกว่านี้นะ ก็อีก 70,000 กว่าบาทรวมแล้วแค่ค่าที่พักอย่างเดียวก็ฟาดไปสัก 110,000 แล้วค่าประกันประมาณ 70,000 ถึง 90,000 อีกอ่ะก็ประมาณ 180,000 ถึง 200,000 ละค่าตั๋วเครื่องบินด้วยตั๋วเครื่องบินสักเท่าไหร่ดีอ่ะ 20,000 อ่ะก็ 200,000 ถึง 200,000 กว่าแล้วนี่ยังไม่รวมค่าตรวจโควิดตรวจ Fit to Fly แล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆค่าวีซ่าค่าอะไรอีกนะครับก็คือวันนี้เอาไม่ได้มาเล่าเรื่องเอกสารการขอวีซ่าหรือวิธีขอวีซ่า STV นี่นะเอาแค่มาวิจารณ์เหมือนวิเคราะห์ให้เพื่อนๆเห็นว่า ตัววีซ่า STV เนี่ยนะคือมันมีคำว่า tourist อยู่ในชื่อใช่ไหม Special Tourist Visa เนี่ยแต่เอาเข้าจริงแล้วคนที่ได้ประโยชน์จริงๆน่าจะเป็นอย่างที่บอกอ่ะคนที่มีการมาลงทุนอสังหาในประเทศไทยเป็นประจำอ่ะเพราะว่าเขาจะมีไอ้ของพวกนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าหรือว่าโฉนดคอนโดหรือว่าสัญญาเช่าซื้ออสังหาบ้านหรือคอนโดในประเทศไทยอ่ะเขาต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยทำเลยแล้วเขาจะไปหาจากไหนอ่ะคือไอ้เรื่องนายหน้าในต่างประเทศเนี่ยเราเดาเอาเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาให้ขออย่างตรงเนี้ยที่ออสเตรเลียเนี่ยแล้วคนออสเตรเลียนที่ไม่เคยมาซื้ออสังหาเลยแล้วเขาจะไปหาซื้อจากที่ไหนล่ะถ้าไม่งั้นก็มีทางนึงที่รัฐบาลเขาเผื่อกันไว้การคอรหาก็คือโรงแรมเนี่ยโอเคมันอาจจะมีช่องตุกติกได้นิดนึงว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้มาแบบระยะยาวขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาอาจจะมาแค่แบบสัก40วันเนี่ย โอเคมันจะทุ่นในส่วนของโรงแรมไปได้นิดนึงกลายเป็นว่ายอมกักตัวไป15วันเสร็จแล้วก็อยู่ต่ออีกสัก20วัน25วันหมายถึงว่าถ้าอยู่รวมๆแล้วประมาณสัก45วันกักตัว15ก็เหลืออีก30ก็อีก30ก็คือเป็นการจองโรงแรมเฉยๆก็ได้แต่ถามว่าค่าอื่นๆน่ะค่าประกันค่าอะไรพวกเนี้ยซึ่งเราไม่แน่ใจประกันโควิดเนี่ยคือเขาบอกว่า recommend บริษัทพวกนั้นซึ่งราคาประกันน่ะอย่างที่บอกอ่ะมันพวกนั้นเขาขายเป็นประกันรายปีไงซึ่งราคาก็หลายหมื่นอยู่อ่ะเอาเป็นว่าด้วยเงื่อนไขของวีซ่าที่มันยุ่งยากแล้วก็ประกันต้องซื้อถึง2ประกันต้องมีที่กักตัว ASQ ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูตามรูปการแล้วมันก็น่าจะใช่ใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีการจองโรงแรมที่ต้องจ่ายไปแล้วด้วยเพราะใช้คำว่า fully paid ด้วยอะไรเงี้ยเลยทำให้ออฟสรุปว่าถ้าเขาจะมาสัก90วันเนี่ยนะเขาอาจจะต้องใช้งบประมาณสัก 200,000 ถึง 300,000 บาทก็คือมันจะต่างกันในแง่ของค่าประกันว่ายิ่งอายุมากค่าประกันก็ยิ่งแพงยิ่งเพิ่มเป็นหมื่นเลยแล้วต้องมีประกันถึง2ตัวแล้วก็ค่าโรงแรม ASQ ซึ่งถ้าเอาถูกๆเนี่ยก็ต้องจองล่วงหน้านานหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเต็มเร็วมากเลยถ้าราคาถูกเนี่ยนะฉะนั้นเขาอาจจะได้เป็นที่แพงๆขึ้นสักนิดนึงเป็นสัก 4-5 หมื่นมากกว่าแล้วก็ค่าโรงแรมที่จะอยู่ต่ออีกกรณีที่ไม่ได้ซื้ออสังหานะแต่ว่าก็ติดตรงที่ว่าจะต้องมีข้อมูลติดต่อโรงแรมแล้วก็มีหมายเลขเสียภาษีอีกซึ่งโรงแรมเขาจะออกให้หรือเปล่าก็เลยคิดว่าที่ตั้งกำแพงยุ่งยากขนาดนี้คือคุณจะให้นักท่องเที่ยวเขามาจริงๆหรือ แต่ตรงนี้ออฟต้องหมายเหตุนิดนึงนะว่าที่ออฟวิเคราะห์ตรงนี้คือมาจากข้อมูลที่ออฟเพิ่งจะศึกษามาออฟอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้แต่ว่าเรื่องของประกันเนี่ยที่ออฟคิดว่าต้องมี2ใบเพราะว่าคือออฟก็ยังงงนะออฟต้องบอกว่าจริงยังงงจริงๆเพราะว่าประกันโควิดเนี่ยคือวงเงินมันก็ 100,000 US ประมาณ 3,200,000 อยู่แล้วถูกไหมซึ่งมันเยอะมากอยู่แล้วอะแต่ว่าประกันตรงเนี้ยเขาระบุว่าเนี่ยข้อ8ก็คือต้องมี Health Insurance ซึ่งมีวงเงิน 400,000 บาทเนี่ยใช่ไหมซึ่งวงเงินมันน้อยมากแต่ว่าค่าประกันตั้งหลายหมื่นอย่างที่ออฟให้ดูไปตอนต้นน่ะแล้วก็ตรงนี้อีกอ่ะที่มีประโยคว่าเพิ่มเติมจาก Health Insurance เนี่ยมันเป็นคำว่าเพิ่มเติมเนี่ย in addition to This Health Insurance เนี่ยก็คือจะต้องมีประกันโควิดที่มีวงเงิน 100,000 US ดอลลาร์ก็คือ3,200,000 400,000 กับ 3,200,000 เนี่ยต่างกันมากแต่ว่าราคาไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยถูกไหมที่เอาให้ดูตอนแรกไปแล้วว่าคือราคาแทบจะพอๆกันเลยด้วยซ้ำก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันต่างกันยังไงถ้าเราซื้อแต่โควิดคือประกันโควิดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุ้มครองแต่โควิดอย่างเดียวเขาก็ยังคุ้มครองโรคอื่นๆด้วยนะหมายถึงถ้าประกันแพงๆหน่อยเนี่ยนะแล้วมันก็คือวงเงินมันก็เกิน 400,000 ไปแล้วถูกป่ะวงเงิน 3,200,000 เนี่ยหรือ 100,000 US ดอลลาร์เนี่ยมันก็ควรจะซื้ออันเดียวแล้วครอบคลุมได้ทั้งหมดใช่ไหมซึ่งอันนี้อ้อมยังไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าดูจากประโยคเนี่ยเหมือนจะต้องซื้อ2อัน ครับก็ตรงนี้เลยเป็นที่มาของการที่ออกมาวิจารณ์นะว่าวีซ่านี้มีคำว่าเศรษฐีวีซ่า <laughs> ไม่ใช่ Special Tourist Visa วีซ่าของเศรษฐีคนที่จะได้ประโยชน์คือคนที่มาลงทุนอสังหาเป็นประจำอยู่แล้วหรือคนที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วเราก็ต้องดูกันต่อไปแหละว่าเมื่อไหร่เขาจะปรับเงื่อนไขนะคืออนาคตอาจจะลดวันกักตัวเรื่องค่ากักตัวอาจจะน้อยลงแต่ออฟเชื่อว่าเรื่องของประกันเนี่ยมันคงไม่เลิกง่ายๆหรอก แต่แค่ว่ายังจะต้องซื้อประกัน2ตัวเหมือนเดิมหรือว่าจะเหลือแค่ตัวเดียวซึ่งมันซ้อนทับกันมากเลยคือเอาไม่แน่ใจอย่างที่บอกอะว่าซื้อแค่อันเดียวคือโควิดซึ่งวงเงินเยอะกว่าได้ไหมหรือยังไงอันนี้ออฟก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ ครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับแล้วก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอของเราได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ